สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวงของตักกศิลาโหราแชนแนลซึ่งเป็นของสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักกศิลาโหรานะครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคย ผมสุวิทย์นาคเกษมมาพร้อมกับดาวดีเลขเด็ด ซึ่ง ได้พิจารณาจาก ดวงดาว ดวงที่ปรากฏในดวงโลก เมื่อกระทบเทียบกับดวงเมืองจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับดูดาวต่างๆที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีดาว ที่อยู่ในจุดที่ดูดีด้วยกันทั้งนั้น แต่มันเยอะเกินแต่ว่างวดนี้ ยังไงก็ตามก็คิดว่าจะ ค่อยอธิบายไปทีละตัวขอหยิบออกมาก่อนให้ครบนะฮะ มาวางไว้ด้านนอกก่อน ก็เป็นสไตล์ของผมผมก็ทำผมอย่างเงี้ยนะฮะ คราวนี้ก็จะมาฟอร์มแปลกกว่าทุกคราวบ้างให้มันแปลกๆกันบ้าง ผมขอหยิบดวงแรกก่อน เอาประเภทพวกดาวเกษตรทั้งหลายแหล่มา ดาวอังคาร เป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษและตำแหน่งที่อยู่ในฤกษ์ มหาธนูฤกษ์อยู่ในธรณีนักษัตรที่สองเป็นมหาธนูฤกษ์ ส่วนดาวเกตเก้านั้น เข้ามาอยู่ในราศี ธาตุลม ก็ดูดีนะฮะเข้ามาอยู่ในราศีกุม แต่จุดที่อยู่ดีมากนะครับ และ เอาเกษตรมาอีกดวงหนึ่ง จับให้มาเป็นคู่กัน3กับ9เป็นคู่ โชคเทวฤทธิ์3กับ5เป็นคู่สมพล5กับ9เป็นคู่พระใหญ่ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วได้17นะครับ17หมายถึงการเจรจาการค้าการทูตการค้าการขายอย่างนี้ชุดนี้ เอาดูดีไปก่อนชุดแรก มาอีกชุด ข้างล่างสุด ไว้ตรงนี้นะฮะ ดาวราชาโชคมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรราชาโชคนะครับ งวดนี้ออกในวันอังคารนะครับก็ อังคารเลยเอามาขึ้นไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่ง156เพิ่งจะทราบเมื่อสักครู่นี้ว่า เวลานี้56หาไม่ได้แล้วนะครับไปแล้ว มาอีก ชุดหนึ่ง เอาปกิณกะโชคลงมาไม่ค่อยได้เอามาประกบคู่กันแต่ผมมีเหตุผลของผมว่า1กับ9เป็นคู่เกษตรรวมกันได้1กับ8รวมกันได้9นว ผล นะฮะเป็นนวผล สุดท้ายนี่จะเป็นอะไร ให้วางไว้เข้าเชื้อที่ตำแหน่ง ราศีเกษตรเขาเลยคือดาวเสาร์7 8 3 7รวมได้18เป็นกำลัง พระมหาจักรพรรดิราธิราช6กับ7นี่ใครทายว่าเป็นคู่ศัตรูคู่ศัตรูนี่เขาเป็นคู่ธาตุลม และก็เป็นคู่ธาตุดินด้วยในวิชาราศีจักรนะครับ จับมาเป็นคู่กันแล้วคู่นี้ ออกบ่อยเหมือนกัน นะครับแต่ที่สำคัญคือ ผมเคยดูดวงคน เขามี6กับ7เป็นเกษตรผมบอกว่าคุณ เป็นเจ้าของร้านเพชร เขาเล่าว่าเขาเป็นเจ้าของร้านเพชรเขาลูกชายมานั่งดูด้วยลูกชายเงยหน้ามองหน้าแม่บอก ใครๆว่ารู้ได้ยังไงนะ แต่ว่าตรงเนี้ยในศาสตร์ของผมผมก็ทายแบบนี้ แล้วก็ถูกนะครับอันนี้ก็บอกไว้ว่าสำหรับ ท่านที่ดูอยู่และเป็นนักโหราศาสตร์ก็เอาแนวคิดของผมไปลองดูนะครับเพราะว่าแต่ผมไม่ได้บังคับให้ใครมาใช้แต่ของผมใช้ของผม เพราะว่าผมก็ตีความของผมผมตีดาวศุกร์ คือเป็นดาวประกายพฤกษ์มีแสงสว่างเป็นของตัวเอง จึงเปรียบและเป็นดาวที่อยู่ในภพกดุมภะด้วยหมายถึงทรัพย์สิน เงินทอง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นทรัพย์สินทรัพย์สินที่มีประกายก็ย่อมก็คืออัญมณีเป็นเพชร ส่วนดาวเสาร์นั้น เป็นนาคนามหมายถึงงูหมายถึงพญานาคมีความเป็นเส้นเป็นสายผมหมายถึงสร้อยเพชร เพราะฉะนั้นและดาวเสาร์จะหมายถึงบ้าน เมื่อคนมีเป็นเกษตร มี6กับ7เป็นเกษตรเพราะนั้นคุณเอาบ้านของคุณมาขายอัญมณีเพราะนั้นคุณเอาบ้านเป็นล้านเพชร ก็ตรงนี้ก็ถ่ายถูกนะครับอาจจะฟุกแต่ว่าผมก็ถ่ายมางั้นแล้วไม่เคยพลาดลูกศิษย์ผมบางคนมีอย่างนี้6 7บอกสะสมว่าในเพชรเยอะแยะบอกสร้อยเพชรเยอะแยะบอกชอบ ผู้ชายนะฮะผมชอบโอเคชอบใส่สมสร้อยเพชรก็ดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ฮะ9 3 5 5 3 9 7 3 8 8 3 7หรือจะสลับกันยังไงแล้วแต่จะชอบนะฮะ1 5 6 1 6 5ก็ได้6 1 5ก็ได้นะฮะก็หมุนเอานะฮะส่วนเลขพวกนี้ก็จะทะยางหมุนกันได้เหมือนกันเนี่ย6 3 8เนี่ย เลขคี่1 3 7 1 3 5ได้ คราวนี้มีเลขคู่อยู่2ตัวนอกนั้นเลขคี่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ งวดที่แล้ว ทุกคนก็โดนกันทั้งประเทศ เจอล็อกของคอยเลย นะครับ ส่วนผมเนี่ยมีออกไว้954ไปออกข้างหน้าก็มีลูกศิษย์ที่ติดตามอยู่ เขาก็ถูกของเขาเขาไปเล่นของเขายังไงผมก็ไม่ทราบแต่เขาส่งค่ากาแฟมาให้ก็โอเคก็ขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบพระคุณที่ได้กรุณาติดตามผมตลอดมานะฮะแล้วถึงว่ามันจะพลาดไปบ้างแต่ว่าผมบอกหนึ่งเด่นมันเด่นแต่ว่ายังไงว่าไปเจอพวกล็อกของคอยแล้วก็เสร็จหมดอะ ครับใครก็น็อกหมดทุกคน เพื่อคนที่บอกเลขน็อกกันทั้งประเทศ โดนน็อกทั้งประเทศครับสำหรับวันนี้ผมสุวิทย์ นาคเสนขอกล่าวลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ